ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาแล้วครับ สมกันรอคอยเนาะเพราะว่าคันที่แล้วนะครับผมมาไม่ทันนะครับ ก็คือพอรถลงปุ๊บเจ้าของ คนที่ก็จองไว้นะครับ ก็มาเอาไปเลยนะครับ ตอนนี้มาส่งอีกคันนึงเนาะก็ จัดให้ดูนะครับ จัดให้ดูนะครับ ตาม คำเรียกร้องเนาะคำเรียกร้องสำหรับสีขาวนะครับ ตัวนี้เป็น สีขาวสีใหม่เลยนะครับ ตัวปี 2020 นะครับ เพิ่ง จะเริ่มส่งรถวันที่ 6 นะครับ เมษาหรือเปล่านะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็เดินดูรอบๆก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่า รูปทรงดีไซน์จุดเด่นก็คือเหมือนเดิมครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนตรงที่สีนะครับ แล้วก็ สติ๊กเกอร์เป็นแบบเรียบเนาะตัวนี้ไม่ใช่เป็นแบบนูนนะครับ เหมือนสีเทานะครับ นี่ครับสติ๊กเกอร์ เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ แบบเรียบๆนะครับ เป็นเหมือนสีแดงนะครับ ก็ใครรออยู่นะครับ ก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับเนาะ จุดเด่นอะไรไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนมามีมาแค่สีนะครับ ก็ใครอยากดูครบทุกสีนะครับ ลองช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยแล้วกันเนาะ ใครอยากดูแบบว่าจอดเรียงกันครบทุกสีนะครับ ก็จะมีสี ขาวนะครับ สีแดง สีน้ำตาลนะครับ แล้วก็สีดำเนาะ ทั้งหมด4สีนะครับ ตัวนี้ของ Adv150 นะครับ ตัวนี้ มีทั้งหมด4สีนะครับ ใครอยากดูครบทุกสีนะครับ ลองช่วยคอมเมนต์หน่อยแล้วกันเนาะ แล้วก็ผมจะพาไปดูรูปเรื่องราคาด้วยนะครับ ราคายังอยู่เท่าเดิมนะครับ ยังไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ อยู่ที่ 97,900 นะครับ ราคายังเหมือนเดิมนะครับ นี่สวยไหมครับ สวยไหม ลายคล้ายๆลายสีแดงนะครับ แต่ว่ามันแตกต่างตรงที่สีนะเนาะ ลายตัดลายอะไรคล้ายๆกันนะครับ ก็ใครใช้อยู่ก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับเผื่อ ใครกำลังจะออกรถเนาะตัว Adv150 นะครับ ว่าเป็นยังไงครับ ใช้แล้วเป็นยังไงครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูจุดเด่นคร่าวๆแล้วกันเนาะส่วน ที่เขาเปิดตัวมาว่ามีอะไรนะครับ ที่เขาติดเป็นเด่นๆนะครับ ก็จะมีโช้คหลังนะครับ เป็นของโชว่านะครับ แล้วก็ยางเป็นแบบ on off นะครับ ก็คือวิ่งทางลุย เรียบได้ฝุ่นได้นะครับ เป็นแบบ on off นะครับ แล้วก็จะเป็นดิสเบรกหน้าหลังเนาะ เป็นแบบ wave disc นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบายความร้อนได้ดีนะครับ เป็นแบบ wave disc นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์ก็ บล็อกเดียวกับ PCX 150 นะครับ ก็จะมี ปรับเปลี่ยนตรงที่ ชุดคลัตช์เนาะ ชุดเม็ดชุดชามอะไรพวกนี้ครับองศาใหม่อะไรเม็ดใหม่นะครับแล้วก็ คอท่อ ID นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับให้ ตอบสนองคันเร่งได้ดีขึ้นนะครับ ก็เจาะให้สุดๆแล้วครับเรื่องรายละเอียดเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่าอย่างอื่นจำไม่ได้ครับมันเยอะมากนะครับเรื่องรายละเอียดเนาะ ส่วนระบบ ABS นะครับจะมีล้อหน้าล้อเดียวนะครับล้อหลังไม่มีนะครับ นี่ดูด้านหน้า แล้วก็จะมีแบบชิลปรับได้นะครับที่จุดเด่นของเขาเนาะแล้วก็ อะไรกัน ถ้าผมพูดไม่หมดก็ลองช่วยคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเพราะผมก็ ทำคลิป ADV 150 มานานแล้วเนาะ เรื่องจุดเด่นของเขาก็มีหลายอย่างอยู่ครับ ก็จะมี smart key นะครับ แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบ full digital เนาะคือบอกทุกอย่างครับมีวันบอกวันเวลานะครับแล้วก็วันเดือนปีแล้วก็ อุณหภูมิความร้อนนะครับของอากาศภายนอกของตัวรถนะครับแล้วก็ ปรับอะไรอ่ะ ผมก็จำไม่หมดนะครับ นี่ครับเบาะตรงนี้จะเป็นสีเทานะครับนี่ ออกขาวๆครีมๆนะครับ แล้วก็จะมีด้านหน้านี่ครับ เดี๋ยวพาดูใต้เบาะหน่อย เนี่ยใต้เบาะก็จะมี สมุดการรับประกันเนาะ แล้วก็ผู้เครื่องมือนะครับพวกอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะครับ นี่จุดเด่นเขาเลยครับนี่ บอกทุกคลิปนะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ 47.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ รัวๆไงไม่รู้ครับวันนี้ แถวมีบอกทุกอย่างครับจะมีตัวปี 2020 จะมีสติกเกอร์มาให้แบบนี้เลยนะครับ ใครไม่เชื่อลองเข้าไปดูตัวแบบ สีแดงกับสีน้ำตาลครับไม่มีนะครับไม่มีสติกเกอร์นะครับ แต่ตัวปี 2020 มีนะครับ เดี๋ยวดูไกลๆนะครับดูสวยไหมครับ นี่ครับด้านหน้า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะกันเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์นะครับแล้วก็ กด Subscribe นะให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม